ສະໜັບສະໜູນໂດຍໂຮງງານປຸງແຕ່ງນ້ຳປາແດກປາໂຕ້ ປາແດກດີ ປາແດກແຊບ ປາແດກປຸງສຸກ ແຊບສະອາດ ຖືກຫຼັກອະນາໄມ ການົວນົວ ໂຮງງານກັ່ນຕອງ ແລະ ປຸງແຕ່ງນ້ຳມັນເຊື້ອໄຟ ຍອດງື່ມພາວເວີ
ອັນ ຄືບໍ່
ປະຕູ บีบนะจับนะแรงงานเป็นแรงงานไปคอยเนี่ย
สามจะสิออกได้
อืมพอดีได้คลิปหนึ่งมันเป็น <laughs> เนาะ
หลายบ่หลายบ่
อ้าวเนี่ยให้เบิ่งเด้อนี่แม่นแรงงานไอ้น้องตัดหยิบกรรมกรตัดหยิบ อยู่ที่บ้านห้วยหงเมืองจันทบุรีนครหลวงเวียงจันทน์ช่วงนี้แม่นช่วงตอนตอนเที่ยงเขาเจ้าพวมเลิกไปกินข้าวบ่แม่นน้อยเดะก็คนหลายเดี๋ยวนี้เขาประกาศรับสมัครพนักงานเด้อแม่นไผที่ว่าอยากมีลูกมีเต้าอยากให้เขาได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดหั้นนะสร้างเวียกเฮ็ดงานทำอยู่ที่โรงงานตัดหยิบนี่เขาว่าเงินเดือนเริ่มต้นนับตั้งแต่สามล้านหาเจ็ด
ล้าน
เจ็ดล้าน อันนี้มันขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนถ้าหากว่าเจ้าขยันแน่เจ้าบ่ค้านนี่เจ้าก็ได้อยู่หาเจ็ดล้านเพราะว่ามันมีเวียก โอ ที เวียกเสริมหั้นนะแต่ว่าพื้นฐานนี่ก็ประมาณสามล้านนี่แม่นเราเห็นเขาเจ้าติดป้ายประกาศก็เลยอยากให้ทุกคนนะครับรู้เป็นไผที่ว่ามีลูกมีเต้าบ่หรือว่าบ่ทันมีเวียกเฮ็ดหยังหั้นนะก็ลองมาติดต่อสอบถามเขาเจ้าได้อยู่ที่โรงงานตัดหยิบหลังตลาดห้วยหงหลังตลาดห้วยหงเมืองจันทบุรีนครเวียงจันทน์เด้อ
จะขี่ออกทาง
เราอยากถ่ายวิดีโอ
นี่
ได้จึกอยู่นี่แท้ <laughs> สมอง
อืม
สามเขาจะต่อยไปแล้ว
เอ่อบ่เป็นหยังเก็บภาพ
มันไปตามก้นเขา
โรงงานหยังเกาะนี่
อันปี
โรงงานอัมปีหรือว่า เอ ไอ ซี นะโรงงาน
อานปี
อานปีลาว
อานปีเนาะโอเคโรงโรงงานอานปี
ตัดหยิบเกี่ยวกับหยังวะพวกนี้
หมวกเสื้อผ้า
เสื้อผ้าหมวก ตัดหยิบแล้วก็ส่งออกไป
ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
อืม
แล้วเขาก็ตีกาแล้วเขาก็กลับขายมาให้ส่งมาขายให้เราคืนบางเทื่อ
อ่ะ หมวกเลยนี่มันไม่ถือเลย
เออแม่นบ่
อืมเขาส่งไปนำไผวะ
บริษัทอหย่างมีเขามีรถมาหับเลยนะคือรถไถนี่แหละ
บ่
อ๋อ
รถสิบล้อเนี่ยนะมาหับ
อันนั้นแม่นเขาเอาอันวัตถุดิบมาส่งติ
เออ
บ่เอาเครื่องไปเลย
ส่งออกส่งเข้า
เครื่องไปเลยนะ
นำเข้าอะนะนี่เบิ่งเอาบ่แม่นน้อยเดะก็คนหลายอยู่เดะอันนี้แม่นวันเสาร์ซื่อๆเด้อคันแม่นว่าเป็นวันจันทร์แฮ่งจะหลายเพราะว่าวันเสาร์นี่บางคนเขาเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดหั้นนะ
โอ้ยไปเขานี่เราก็นั่งอยู่นี่เนาะทานเนาะ
อืม
ระยะนั้นแต่เขาขี่รถมาแล้วเสี่ยวคน
บ่ได้หนีอีกไดคนน่ะนั่งจึกอยู่
ว่าเขาลืม
เบิ่งเบิ่งโรงงานนี่นะอืม
จะลืม
นี่แม่นเป็นโรงงาน บี เอส ซี ไอ
อำปีลาวอินเตอร์
ยังไม่ได้กิน
แล้วก็อืม
เนชั่นแนล
<coughs> เอาภาพบรรยากาศแบบสดๆให้เบิ่งเอามีคันนั้นมาอีก
อืม ไปสวนกันได้ไปสวนกันบ่ได้
มันอีกกันเลย มัน
เราสิเข้าในโรงงาน
เข้าแล้วมันถอยบ่ได้เด้เฮ็ดอะไรซะนะ มันถอยบ่ได้นะ นี่นะมันค่าผู้นี้ขายเครื่องนี่บอกเขาจังนี้ แต่ตัวเองมีทาง เดียวอยู่พุ่นเอ้า เน่เน่
อ้ออันตราย จะมันมุ่นมาอย่าง
อืม พ่อเฒ่านี่มาบอกเขา
เอ้า ปิดเดี๋ยวที่บ่ซ้ำเนี่ย
ต้องถึงกลับที่สู้บ่
เราก็มีมนุษยสัมพันธ์ดีอยู่กับโบกรถให้
อู้ กองตั้งนี่
เนาะเรียกกันไป
อืม จับมันนึงเนาะ
เดี๋ยวไปกองตั้งจะบ่วงก็มี
มักวินเนอร์ มันเตะไปเตะมาอยู่นั่นแหละ
มึงเนี่ยเอาไปจีบจะไปมัน
ตกเส้นหากระโบยได้แบบมันก็ได้
อ้าว พอดีบังเอิญเฮาก็ได้มาเก็บภาพกันบ่ดีรอนี่เฮาก็บ่ได้
เส้นหาไม่จีได้ไหมโบ
บ่ได้จึ้งอยู่นี่นะนี่เพราะว่าต้องได้มาดีรถอยู่นี่
ตอบคำเดียวแล้วว่า
มันมาปุ๊บมันเลยอ้าวไม่จีจะบ่ไปวะ
อ่า
มันเรียน บ่ไปวะ
ปกติมันก็บ่อยากไปได้อพี่เนอร์แล้วเธอนี่ไปบ่อยู่เนี่ยไปไปไปมันว่า มันเซ็งดีว่ะ
เอออยู่เงินหลายกับสิ่งนะอีนั้นให้มีแต่ความคิด
เขาก็สิงงอยู่เลยเนาะ
มื้ออื่นมันจะไปเบิ่งหนัง
อ้ามาหลายคัน
โอ้แต่เช้า เสย
เออ
อืม
บ่เป็นหยังเด้อคำเว้าคำว่าอาจจะบ่
เว้าแหงกับมาทิดาที่เถียงกันข้ามแล้ว
คักบ่แน่ต้องขออภัยหลาย
เทื่อหน้าก็บอกมันเกรียมแต่กลางคืนมันจะไปใส่
มันบ่เคียงมันบ่เฮ็ด
อืม
มันเฮ็ดคือแบบสบายสบายบัดยามกูสิไปบ่ไปแล้วก็ ขึ้นกับใจกูสิ แต่ว่านิสัยกับโตนี่จะทุกข์ไปได้ ถ้าเข้าหมดมึงก็บ่กินว่ามันอยู่ได้จังได๋บ่เข้าใจ
มันก็มีอันอื่นกิน
บ่มีนะ
กินน้ำกินขนม
ตั้งบ่มีอันกินน้ำก็บ่มีกินนะเอ๊ะแล้วมันอยู่อะไรก็บ่เข้าใจ ว่าเบื่อเบื่ออาหาร
อืม
บ่อยากกินหยังจังซี่นะ
อืม
อืม
ມັນແອອັດຍ້ອນວ່າ ອ່າ ເຂົາເຈົ້າກໍຂາຍເຄື່ອງທາງຂ້າງທາງແດ່
อืม
ແລະບວກກັນກັບ ມີຈອດລົດຈັກຢູ່ນີ້ແດ່ ບວກກັບຄົນຍ່າງແດ່ ມັນກໍເລີຍ
จอ คนไม่ขายเครื่องเป็นตะคักนะขายไม่เดียวแล้วเขาก็เมื่อ
ມັນກໍເລີຍ ແບບວ່າ ແອອັດຫັ້ນນະ ນີ້ແຫຼະຄືຈຸດດີນະ ກໍກໍດີເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍໄດ້ອົດເອົາຫັ້ນແຫຼະ ເຮົາກໍໃຊ້ເສັ້ນທາງ ນີ້ເສັ້ນທາງມັນບໍ່ແມ່ນເປັນເສັ້ນທາງຂອງໃຜຜູ້ໜຶ່ງເດ
เห็นว่าอีเมื่อกี้มันมามันยังมาขายเครื่องขายของกินในโรงงาน
ມັນເປັນ ເສັ້ນທາງ ລວມເຮົາກໍຕ້ອງ ໄດ້ໃຊ້ ເນາະ ທາງ ແລ້ວເຂົາກໍມາຂາຍ
เบิ่ง
ມີໂຮງຈັກໂຮງງານ ກໍຫາກດີແບບໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ກໍມີແມ່ຄ້າຂາຍຂອງກິນສຸກ ກໍໄດ້ເງິນໄປນຳເນາະຊາວບ້ານ ກໍຫາກດີ ນີ້ນະ ຕົວນີ້ກໍແມ່ນໂຮງງານດຽວກັນເດ້ ຕົວນີ້ນະ ໂຮງງານດຽວກັນ ບໍລິສັດດຽວກັນ
เน็ตกันบ่ได้ในตู้
ມ ີ ມີສາມບ່ອນ ສາມ ອາຄານ ຖືວ່າເປັນອາຄານໃຫຍ່
บ่ แล้วอีแม่โทรมาแล้วเราด่า
ນະ ດຽວໃຫ້ເບິ່ງນີ້ ຢູ່ທາງຮ່ອມຫຼັງຕະຫຼາດຫ້ວຍຫົງ
ให้มันผู้ใดมาเปลี่ยน
ແມ່ນ ເບິດນີ້ນະ
password เลย
ອ່າ ຊິບອກຈົນຮອດບ່ອນປາກທາງ ແມ່ນໃຜຢາກມາສະໝັກວຽກ ບາງເທື່ອບໍ່ຮູ້ຊິເຂົ້າຫັ້ນນະ ແນະນຳເຂົ້າມາເສັ້ນທາງເບື້ອງນີ້ເອົາດີກວ່າ ມາຕາມທາງຄອນກຣີດແລ້ວກໍໂຄ້ງເລີຍຫັ້ນນະ ເອີ ເສັ້ນນີ້ມັນຈະໄປສອດໃສ່ທາງໃຫຍ່ ເສັ້ນທາງຫ້ວຍຫົງ ຈັກເຂົາຮ້ອງວ່າຊື່ຖະໜົນຫຍັງ ບໍ່ແຫຼະນີ້
ไปบ่ได้อีกมาเนี่ย
<laughs> ແລ້ວມັນທາງຊ່ຳນີ້ແລ້ວກໍມີລົດມາຈອດຂ້າງທາງເນາະ ມັນກໍຍາກນີ້ ງານບຸນຊ້ຳນີ້ນະ ບຸນຫຼາຍ ບ້ານເຮົາ
ก็เอาได้แล้วว่ะ
ฮัลโหลเออ
ถ้าเรามาจอดเป็นอันนี้เนาะ
ອື້ຫື ເອົາແຕ່ຊິເຮັດນະ ເອົ້າ
รถใหญ่บ่ได้หล่มได้นี่นะ
ແລ້ວວ່າເອົາແຕ່ເຮົາໄດ້ເຮົາຈອດນະ ເອົາງ່າຍໆຊະ ແບບຈອດໄດ້ຈອດໄປປະມານນັ້ນ ເອົ້າ
เอารถเงินเขาบ่มีหน้าทางเลย
ບໍ່ ບໍ່ມີກໍ ບໍ່ ຈອດຊ້ອນ ແບບນີ້
กับโบจอดสองเบื้องแนวนี้
ທາງມັນໜ້ອຍແລ້ວເຮົາໄປຈອດສອງເບື້ອງຊິມັນ ບັດເວລາຕຳກັນມາແລ້ວເປັນເລື່ອງເປັນລາວ ເອົາລະທ່ານຜູ້ຊົມ ກໍນີ້ເສັ້ນທາງຮ່ອມສິບຫ້າເດີ້ ຂຶ້ນກັບບ້ານໜອງທາເໜືອຮ່ອມສິບຫ້າ
ถ้ามีป้ายบอกดอก
ມີປ້າຍບອກເປັນໃຜທີ່ວ່າຢາກ
ป้ายโรงงาน
ມາສະໝັກວຽກສະໝັກງານຫັ້ນນະ ຕອນນີ້ເຂົາປະກາດຮັບພະນັກງານຈຳນວນຫຼາຍ ເງິນເດືອນເລີ່ມຕົ້ນ ອ່າ ສາມລ້ານຫາ ຫາເຈັດລ້ານ ເຂົາຈະຂຽນໃສ່ຫັ້ນ ຂຶ້ນກັບຄວາມຂະຫຍັນ ນີ້ກໍມາບອກ ຫວັງວ່າຄົງຈະເປັນ ປະໂຫຍດ ບໍ່ຫຼາຍກໍໜ້ອຍ ສະບາຍດີ
เปิดแล้ววะ
เปิด
ຂອບໃຈທີ່ທ່ານເຂົ້າມາຮັບຊົມ ຢ່າລືມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແອດມິນດ້ວຍການກົດ Subscribe.